สวัสดีค่ะ คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ วันนี้ เข้ามา ทักทายกับ เอฟ ซี ทางช่อง เจ ซี Channel ค่ะ หลังจากเปิดช่องมานะคะ เข้ามาทักทาย เอฟ ซี ค่ะ วันนี้ รอท่านผู้ชมนะคะ เพิ่งมี เข้ามาแล้วสามท่านนะคะ ช่วยแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์นะคะ เสียงดังฟังชัดไหมคะ เสียงดังฟังชัดไหมคะ ช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยค่ะ ขอสวัสดี เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมนะคะ อ่า
ขอสวัสดี เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมนะคะ
ขอรอเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะคะ
ขอรอเพื่อนๆแป๊บ
วันนี้แอดมินก็ขออนุญาตพูดภาษากลางนะคะ เพราะมี เอฟ ซี บางท่านคอมเมนต์มาว่า อยากให้ เอฟ ซี ใช้ภาษากลางนะคะ ปกติ แอดมินจะใช้ภาษาท้องถิ่นนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์นะคะ ช่วยกดแชร์ไปหน่อยค่ะ วันนี้แอดมินมีตัวดีมาฝากด้วยนะคะ รอท่านผู้ชมเลิกงานเลยมาตอน ตอนนี้ประมาณทุ่มจะสี่สิบแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเจสิ Channel นะคะ ก็มีแนวทางของ อาจารย์ อาจารย์อูคนชุมแพนะคะ หรือเซียนอูคนชุมแพค่ะ มาฝาก เอฟ ซี นะคะ ทักทาย เอฟ ซี ค่ะ หลัง ช่องเจสิ Channel นะคะ ได้เปิดช่องมาก็ ยังไม่ถึงเดือนนะคะ ทำคลิปได้ประมาณ สิบคลิปได้ค่ะ ก็เลยอยากจะมาทักทาย เอฟ ซี นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะคะ อยากให้แอดมินนะคะ บางคนก็คอมเมนต์มาบอกว่า พูดช้านะคะ ก็ต้องอขออภัยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เพราะว่าแอดมินก็ ยังใหม่นะคะ เป็นช่องน้องใหม่นะคะ ก็ เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำไปนะคะ ค่อยๆเดินค่ะ แอดมินก็จะเพิ่งจะฝึกหัดนะคะ ทำคลิปได้ให้ท่านผู้ชมได้ชมก็ประมาณสิบคลิปนะคะ เคยเข้าไปชมคลิปของแอดมินหรือยังคะ ได้กดติดตามหรือยังนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ วันนี้แอดมินก็จะมี ตัวเลขหลายสำนักมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ข้อมูล คอมเมนต์ไม่ได้ขึ้นเลย นะคะแอดมินขอดูอีกเครื่องหนึ่งก่อน แป๊บนึงนะคะ ช่วยคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะคะ ขออนุญาตพูดภาษากลางนะคะเพราะมี เอฟ ซี รอท่านผู้ชมนิดนึงนะคะ ตอนนี้เพิ่งมีท่านผู้ชมได้ประมาณสามท่านนะคะ กด พูดคุยกับแอดมินได้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ค่ะ คุณ แซด ไอ อี พี อาร์ โอ นะคะ ถ้า แอดมินอาจจะไม่ค่อยถนัดนะคะ ภาษาอังกฤษช่วย ถ้า พูดผิดประการใดก็ต้องขออภัย เอฟ ซี นะคะ ได้เข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเจสี่ Channel หรือยังคะ ชัดไหมคะ ถ้าชัดช่วยกดหนึ่งมาให้ เสียงดังฟังชัดไหมคะ ถ้าชัดช่วยกดหนึ่งมาให้แอดมินหน่อยค่ะ เสียงแอดมินพูดดังฟังชัดไหมคะ ค่ะ แอดมินอยากให้ฟัง เสียงของแอดมินนะคะ ได้โทรไป ได้โทรไป ขอแนวทางกับอาจารย์ เซียนอูคนชุมแพนะคะ อยากให้ท่านท่านผู้ชมนะคะได้ฟัง เสียงสนทนาระหว่างแอดมินนะคะ กับเซียนอูนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อเช่นนะคะ สบายดีบ่ค่ะ สบายดีบ่ค่ะ เป็นหยังล่ะพ่อ โอ้ โอ้ดูแลสุ ค่ะ
ว่ามันสิบ่รอดจากสงกรานต์พุ่นแล้ว
โอ้หนูก็บ่ได้หนูก็บ่ได้โทรหาพ่ออีกตั้งโดนแล้วเนาะพ่อเนาะ
นี่ เออ
โอ
กับบ่าว้ที่ก็ไปลงให้เด้อเรียกเพราะว่าได้ไปหาเอาเพราะว่าบ่สบายโอ้ยว่ามันสิบ่รอด
โอ้ค่ะค่ะให้หายไวๆเด้อพ่อเด้อให้สุขภาพแข็งแรงเด้อจ้าเด้อ
เออ เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ
อ๋อโอ้ดีดีดีนั่นนะว่าอัน
เออ
ได้เฮ็ดนาบ่ล่ะพ่อ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดทั้งให้มันทั้งหน้าทั้งให้อ้อยทั้งแบบนี้ละ
โอ้เฮ็ดหลายอย่างเนาะ
นี่ได้จ้างเขาดอก
จ้าจ้า
เออ
โอ้ตอนนี้บ่ได้อันนั้นไปหาหวยเลยตีบ่สบาย
จะไปงวดนี้แล้วไปมาแล้ว
อ๋อค่ะ
เข้าไปแค่ขโมยเอง
อัน อ๋อไปวันนี้อันพ่อไปมาแล้วติ
ไปมาแล้วไปขโมย
อ๋อ
เมื่อวันจริงที่ได้ย่ำอีก
อ๋อ
พอดีมาถึงบ้านเพิ่นบอกว่าให้เขามาหาอีกไม่เด้อว่าเจ้าที่เพิ่นว่าก็ได้ไปอีก
เหรอพ่อพ่อตอนนี้อันนั้นลูกเฮ็ดอันเฮ็ดช่อง YouTube เนี่ยอันก็เลยสิโทรมาขอแนวทางนำพ่อมาลงให้ เอฟ ซี ซั่นดอก
เออ
จ้า
มันก็มีเลขมีเลขอยู่ชุดเดียวเท่านั้นนี้
อ๋อที่พ่อไปน่ะเหรอมีเลขอยู่ชุดเดียว
เออเขาให้ชุดเดียว
อืมค่ะ
มองมีส่วนมากเป็นแต่เลขล่างดอก
อ๋อเป็นเลขล่างเน้นเลขล่างพร้อมเม็ด
เออเขาจะได้ก้งสุดท้ายก็จะมีโทรมาไหม
ออมสินจะกลับ
อ๋อเน้นเลขล่างเม็ดเดียวเนาะพ่อเนาะ
เออเม็ดเดียวไปกลับเท่านั้นละ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ที่เข้าไปเมื่อนั่นก็เอาแนวไปถวายเพิ่นหลายแนวหลายอย่างทั้งกินทั้งหยังพร้อม
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าเลขลามเด้อว่าซั่น
ค่ะ
เลขลามเพิ่นบอกห้าแปดแปดห้าเท่านั้นล่ะ
อ๋อให้หาแปดแปดหาเด้อพ่อเนาะ
ห้าแปด
เออชุดเดียวเท่านี้แหละ
ชุดเดียวโอ้ขออนุญาตคุณพ่อลงแนวทางให้ เอฟ ซี ช่องเจซี Channel เด้อค่ะเด้อพ่อ
ลงรอดแต่ว่ากะเชี่ยนหน้าขามนี่เอาวอซื้อคือว่าเอาโม่หลายซื้อได้ลงหลายช่องเด้งเขาลงหมดแล้ว
ค่ะอันพ่อได้ไปลงช่องไหนไปนี่ค่ะงวดนี้นะ
พอท่านได้ลงเลยงวดไหนคนโทรมากก็บอกบอก
โอ้ขออนุญาตอันช่องน้องใหม่เด้อค่ะพ่อเด้อ
น้องไม่ก็ถือรถอะไรแต่ว่าเรียกส่วนมากอยู่หมู่นี้เนาะแต่เป็นบนเป็นล่างได้แต่ว่าก็ส่วนมากล่างเนี้ย
ค่ะค่ะ อ๋อค่ะค่ะกันบนไว้แน่จากน้อยแหละให้ เอฟ ซี กันบนไว้แน่จากน้อยเนาะพ่อเนาะ
เออกันไว้โลดกันไว้โลดที่เพิ่นบอกอีเพิ่นบอกว่าแปดหาแต่ว่าเขาก็กลับหาแปดน้ำมันบอก
อ่า ค่ะ ค่ะค่ะ
เพิ่นเพิ่นก็ว่าบนล่างดอก เอาลงซื้อพ่อเอาว่า
ค่ะค่ะ
เซียนอู คนชุมแพ
เซียนอูคนชุมแพเนาะค่ะเนาะ
เออนี่ละ เรื่องหน้าขามันเลยซ้ำกับเบ้าที่
อ๋อค่ะค่ะเอ๊ะที่ได้เอาเสียงสนสนทนาอันนั้น
แต่เขาก็
เซียนเซียนอูคนชุม
คนชุมแพ
อ๋อค่ะค่ะ
อยากได้อีกอะ
อัน
ใกล้ๆมือแรกที่ออกมือสองมือกะคนสุดท้ายจะมาเอา บางทีมันจะได้สามตัวได้บน
อ๋อ ค่ะค่ะ
แต่ก็มั่นใจว่าล่างเคยมั่นใจว่าล่างขึ้นบนก็มีนี้เลยคือจักงวดติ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 ด
เซียนเซียนอูนะคะ
เซียนอูคนชุมแพ
คนชุมแพ
เออบ้านเก่าอยู่ชุมแพบ้านเกิดแต่ว่าปัจจุบันนี้อยู่กาฬสินธุ์
อืมค่ะค่ะ
หลายช่องหลายอย่างเขาเจ้าก็โทรมากก็ว่าว่าท่านให้ อีกงวดสองงวดละว่ากันดอกเลย
อ๋อ
ต้องน้องไม้มาเนี่ยก็เลยอยากให้กันดอกน้องไม้นี่
อ๋อ ค่ะพ่อเขาไปติดตามเบิ่งเด้อค่ะหนูเพิ่งเปิดดันคนติดตามหนูอาจจะหาพันคนแล้วค่ะ
เออ งวดไอ้หนึ่งศูนย์หกไอ้หนึ่งศูนย์เก้าขันบอกหนึ่งศูนย์หกไอ้หนึ่งศูนย์เก้าได้ก็บอกว่าที่พี่เห็นว่า
ค่ะ
อ๋อ
งวดรุ่นมาจะให้หกสี่มันก็ถือ งวดรุ่นมาเนี่ยเกี่ยวเข่าน้ำท่วมเข่าว่าได้ไปไม่บ่ถือ
ค่ะ
งวดรุ่นมาจากหกสามเก้าสามก็ถือ
ค่ะ
แล้วก็มาถือสด
ค่ะ
มันออกหนึ่งเก้าหกให้เก้าหนึ่งหกงวดรุ่นมาให้หนึ่งเก้า
ค่ะ
แต่ว่าไปพลาดไปพลาดตอนนั้นเด้ สร้างตัวน้ำสิบเก้านั่นน่ะ
แม่นันลานันลา
ให้สิบเก้าตัวเดียวให้จะล้างแม่นบ่
ค่ะ
อ่าพอใจเชื่อนักข่าวมีสี่เลขผมมีอันเด้ เขาว่าอันโทษเขาอุดรนี่
อ๋อค่ะอยู่อยู่อยู่บลบือกับบ่อันเด้อค่ะพ่อ
เออ
ค่ะกันซื้อก้อนนี่จะได้เพิ่นกันละ
แต่ว่าตอนมันออกศูนย์เก้าเขาอันเนาะอยู่บ้านเนี่ย
อ๋ออยู่อยู่
ศูนย์เก้ามันอันพ่อก็ เข้าไปอุดร
อืม
เสียงเรียกร่างบ่กลับซ้ำศูนย์เก้า
โอ้
มาวันที่เดียวว่ากับลูกกับหลานเนี่ย ลูกเรายังมันญาติกัน
ค่ะ
นายกคนที่สามสิบที่ซื้อบางอย่างเขาก็คือเขาเฮ้เลย
เหรอโอ้โชคดีเนาะพ่อเนาะค่ะ
แต่ว่าไม่ละเรียกสองงวดแล้วมีแห้งขึ้นหลาย ไปที่โอ้ย น้ำหนักหกสิบหกลดเหลืออยู่ห้าสิบเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
ตายแล้วกูมุ่มมุ่มสงการบ่นอว่าสั่น นี่เด้อ
ค่ะพ่ออันอันไอให้พร เอฟ ซี ช่องน้องไม่นะพ่อ
เออเอาขอให้ เอฟ ซี นะครับร่ำร่ำรวยรวย
ช่องเจซี ช่องเจซี Channel ค่ะเป็นช่องน้องไม่ช่องเจซี Channel
เออก่อนอยู่คือ หวย ก่อนที่เฮ็ดก็ต้องคิดเบิ่งซะก่อน อย่าไปยืมเงินยืมทองคนอื่นไปซื้ออย่าไปเซ็นมีเท่าไหร่ซื้อเท่านั้นแหละตามกำลังแรงนั่นว่า
ค่ะ
เพราะว่าถือเรื่องงวดนี้งวดหน้ามีขึ้น ค่อยเน้นมันนะ
ค่ะ
เรียนเรื่องกับเซียนนักถามด้วยว่าเซียนหูคนชุมแพเนี่ย ถ้าไม่เข้าเขาติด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 เนี่ยท่านพอใจให้บ่พอใจให้บ่เขา
ค่ะค่ะ โอ้
เพราะว่าหนึ่งพ่ออยากให้นี่บอก อยากขึ้นทุนในสังคม
ค่ะ
เพราะว่าคนจนก็หลายแต่ที่พ่อนี่จนครับบ่มีเงินมีทองพ่อมีอยู่มีกินแล้วเออให้ไปบ่ว่า
ค่ะค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์ก็ตัวนี้ละท่าน อยากได้โค้งสุดท้ายก็โทรมามันคักคนนี้อยู่
อ๋อค่ะก็อันจะโทรไปหาพ่อเป็นโค้งสุดท้ายอันใกล้ๆมือ
เออจังโทรถาม
ค่ะค่ะ
ขอให้พี่ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยเด้อที่จะไม่สมปรารถนาทุกประการ ขอสิ่งใดใดได้พรนั่นได้ตกแก่ข้าได้ตกแก่ข้าพเจ้าเองขอสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ นั่นก็เป็นเสียงสนทนาระหว่าง แอดมินนะคะ โทรไปสัมภาษณ์เซียนอูคนชุมแพนะคะ เซียนอู ท่านได้ไปนั่งสมาธิเอาที่ถ้ำมวยนะคะ ฟันล่างเม็ดเดียวนะคะ แปดห้าค่ะ แต่ ท่านผู้ชมอย่าไปเชื่อมากนะคะ บางที มัน บอกล่างอาจจะไปออกบนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าจะตามเซียนนะคะ ก็ซื้อแปดห้ากับห้าแปดด้วยนะคะ อาจจะหนัก หนักล่างอาจจะบนก็ติดไว้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า บางทีนะคะ มันก็ไม่แน่นอนเนาะอาจจะออกบนออกล่างนะคะ ซึ่ง เซียนอูก็งวดศูนย์เก้าก็แต่เซียนอูก็ซื้อศูนย์เก้าไม่กลับเลยก็ถูกนะคะงวดที่แล้วก็ซื้อสามศูนย์ก็ถูกนะคะ ประวัติของเซียนอูแต่ก่อนก็คือ ฉายาก็คือเซียนนาขามซึ่งได้ออกทางช่องบ่าวทีนะคะ ซึ่งแอดมินแต่ก่อนก็เป็น เอฟ ซี ของเซียนเซียนนาขามนะคะ ก็เลย ตอนนี้เปิดช่องก็เลยโทรไปขอความอนุเคราะห์ จากเซียนอูนะคะ ท่านก็ใจดีมากเลยนะคะ ให้ ให้แนวทางมาตัวเดียว แปดห้าตัวเดียวนะคะแต่หลังวันพระเซียนบอกว่าจะไปที่ถ้ำอีกทีหนึ่งเพราะว่าเจ้าที่บอกว่าให้ให้ไปอีกเผื่อว่าท่านอาจจะได้สามตัวนะคะ อย่างอย่างที่ได้ฟังการสนทนาระหว่างแอดมินกับเซียนอูนะคะซึ่ง ได้โทรไปสัมภาษณ์เซียนอูนะคะท่านก็ เคยถูกติดต่อกัน หลายงวดนะคะ ซึ่ง งวดนี้นะคะเซียนยังไม่ได้ให้ช่องไหนเลยก็คือให้ช่องเจสซี่ Channel เป็นเป็นช่องแรกนะคะเพราะเซียนบอกว่า ไม่สบายมาหลายงวดไม่ได้ไม่ได้ไปขอหวยนะคะไม่ได้ไปนั่งสมาธิเอานะคะ ค่ะ คอมเมนต์มาได้นะคะ คือ ช่องเจสซี่ Channel วันนี้เข้ามาคุยกับ เอฟ ซี นะคะซึ่งช่องเป็นช่องน้องใหม่นะคะเพิ่งเปิดได้ ยังไม่นานนะคะทำได้แค่สิบคลิปเข้าไปติดตามได้นะคะเป็น ช่องน้องใหม่ ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะซึ่ง ก็ วันนี้ก็จะให้แนวทางที่ไปทำคลิปมาแล้วนะคะซึ่ง มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะซึ่งแอดมินก็ได้ลงคลิปไปแล้วที่ อี พี เก้า นะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ให้มางวดที่แล้วก็ให้ศูนย์สามมานะคะ ให้ศูนย์สามออกสามศูนย์มานะคะซึ่ง งวดนี้ฟันมาที่ศูนย์สี่นะคะก็อยากให้ ติดตามดูก่อนก็ได้ค่ะดูก่อนว่าแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีนี้จะเข้าจริงไหมงวดนี้อาจจะไม่ต้องซื้อตามแต่ฟังไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าจะเข้าไหมอาจจะไม่ต้องลงทุนถ้าไม่ชอบนะคะแต่ ทาง อาจจะเป็นหวยที่อะไรนะ เบื้องบนน่ะในในอ่ะเป็นวันเกิดของของใครวันที่สี่กรกฎานะคะ นะคะวันที่สี่กรกฎานะคะอาจจะเป็นเจ็ดศูนย์สี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะลองลองดูนะคะ ถ้าถ้ามาสามตัวนะคะซึ่ง งวดที่แล้วที่ออก แปดเจ็ดสองนะคะแปดเจ็ดสอง รู้ไหมคะว่าออกวันเกิดใครนะคะ รัชกาลที่สิบเกิดวันที่ยี่สิบแปด เดือนเจ็ดนะคะเดือนกรกฎานะคะ ออกมาสามตัวนะคะออกออกแปดเจ็ดสองนะคะ นั่นแหละ เป็นน่าจะเป็นที่ไปที่มาหรือเปล่าหลายคนก็อาจจะถูกนะคะคนที่เอ่อเอาเอาเลขของ ในวังมาซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหลายงวดเลยที่ตั้งแต่เก้าศูนย์เจ็ด นะคะเก้าศูนย์หก นะคะเก้าศูนย์สาม ศูนย์หนึ่งเก้าหรือเก้าศูนย์หนึ่งนะคะซึ่งหวยจะออกมาประมาณนี้ งวดงวดก่อนออกสองเจ็ดสองงวดที่แล้วมาออกแปดเจ็ดสองนะคะ แล้วงวดวันที่หนึ่งกรกฎานี้นะคะใครมีตัวดีนะคะลองลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปให้ให้ท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี ที่มาชมนะคะ ได้ดูด้วยก็ได้นะคะหรือใครมีตัวดีนะคะโทรมาอยากจะออกทางช่องของ เจสซี่ Channel นะคะก็ยินดีนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือ ไลน์นะคะที่พระอาจารย์ส่งมาให้นะคะเป็น ส่งไลน์มาให้นะคะว่า ผู้ใหญ่ใจดีนั้น ตัวศูนย์สี่สี่ศูนย์หาซื้อลอตเตอรี่ไว้ตัวละ สามพัน ใบนะคะเราก็ไม่รู้ซื้อจริงไม่จริงแต่แต่ท่านก็ส่งไลน์เข้ามาให้ดูนะคะนี้ก็คือจะให้ดูไลน์นะคะ เห็นไหมคะ โอ้ เห็นไหมคะขอโทษถ้ามันแสงแสงมันไอ้นี่นะคะ นี่นะคะ มองเห็นชัดไหมคะ อาจจะเป็นตัวหนังสือกลับนะคะ อันนี้ก็คือที่ ส่งไลน์ ที่พระอาจารย์ส่งไลน์มาให้ว่าผู้ใหญ่ใจดีนะคะซึ่ง ทาง ทางช่องก็มีลงไปแล้วนะคะ นะคะ ตัวนี้นะคะ ชัดไหมคะ อันนี้ของอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะคะ งวดที่แล้วของอาจารย์หนุ่มเมืองยศ อาจารย์ให้ที่ สามศูนย์บนออกสามศูนย์ล่างก็น่าติดตามของอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะคะ ใครยังไม่ได้เข้าไปดูคลิปก็สามารถแคปหน้าจอไว้ได้นะคะ ค่ะ มีมี เอฟ ซี คุณคุณแม่สายวิ่งไหมคะได้ดูคลิปคุณแม่หรือยังคุณแม่ฟันมาแล้วนะคะวิ่งบนหกนะคะ วิ่งบนหกค่ะมีจับคู่ให้ด้วยนะคะ มีจับคู่ให้ด้วย มีให้สองตัวสามตัวนะคะ มีเลขล่าง ล่างคุณแม่ให้ที่ห้านะคะจับคู่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า สองเก้าห้าเก้าวงกลมที่ห้านะคะของคุณแม่สายวิ่งนะคะ มีใครเป็น เอฟ ซี คุณแม่สายวิ่งไหมคะ กลับด้านครับอ๋อ ถ้าอย่างนี้กลับไหมคะ อย่างนี้กลับไหมคะชัดไหม เพราะมันเป็นกล้องหน้านะคะ ไลน์เข้ามา ค่ะ อยากอยากให้แอดมินพูดเป็นภาษาท้องถิ่นหรือภาษากลางคะแต่ มีมี เอฟ ซี บางท่านอยากให้แอดมินพูดภาษากลางบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย ไลฟ์สดวันนี้ก็มาพบปะกับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ทานข้าวกันหรือยังคะ ทานข้าวกันหรือยัง ค่ะ ใครเข้ามาดูก็ขอให้รวยๆนะคะขอให้รวยๆขอให้มีโชคมีลาภขอให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ ขอให้โชคดี การงานเจริญก้าวหน้าให้เงินไหลกองให้ทองไหลมานะคะให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ คลิปนี้แอดมินก็จะขอลานะคะ สวัสดีค่ะ